เมืองสองแควหรือเมืองพิษณุโลก เป็นอีกเมืองหนึ่ง ที่อาจารย์ไพฑูรย์ ท่านมักจะหนีไปกบดาน เพราะมีบรรดาญาติตระกูลพันเชื้องาม อยู่หลายบ้านด้วยกัน แต่ก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไปพัก พอมีข่าวว่าเสือไพฑูรย์ แหกคุกออกมา พวกกองปราบ ก็ได้ส่งกำลังไปคอยจับตามองตามบ้านญาติของไพฑูรย์ จนเหล่าญาติของอาจารย์ แทบอยู่กันไม่เป็นสุข หากอาจารย์ไพฑูรย์เข้าไปแวะพักนั้น ก็เท่ากับ อาจารย์นำความเดือดร้อนไปให้เหล่าญาติพี่น้อง จึงไปซ่อนตัวอยู่กับนายทหารพระธรรมนูญ ที่เป็นสหายกันอยู่ที่วัดท่าเนินกุ่มหากอาจารย์ไพฑูรย์เข้าไปแวะพักนั้น ก็เท่ากับอาจารย์นำความเดือดร้อนไปให้เหล่าญาติพี่น้อง จึงไปซ่อนตัวกับนายทหารพระธรรมนูญ ที่เป็นสหายกันอยู่ที่ท่าวัดเนินกุ่ม ที่วัดเนินกุ่มนี้ เมื่อถึงหน้าน้ำหลากนั้น น้ำจะหลากเหมือนกับติดเกาะ แต่น่าแปลก ที่แม้น้ำจะท่วมสูง โดยรอบๆวัด แต่รอบโบสถ์กลับแห้งสิ้น ไม่มีน้ำเข้าถึง ทั้งนี้ ก็เพราะหลวงพ่อขำ ท่านได้ใช้วิชา ที่ท่านเชี่ยวชาญ วิชานี้มีชื่อเรียกว่า วิชากุมภกันทดน้ำ และวิชานี้แหละ ที่ได้สกัดน้ำเอาไว้ แต่น่าเสียดาย ที่ท่านไม่ได้ถ่ายทอดวิชาให้ใคร ภายหลังจากที่ท่านมรณภาพแล้ว น้ำก็ท่วมสูงเหมือนเดิม ตอนที่อาจารย์ไพฑูรย์ หนีไปกบดานตอนนั้น เป็นช่วงที่ภาคเหนือน้ำไหลหลาก ปีนั้น น้ำไหลหลากมาก โดยเฉพาะน้ำที่ไหลมา จะมีสีแดง ชาวบ้านเรียกกันว่า น้ำแดง ปริมาณน้ำจะมากเป็นพิเศษ ได้ไหลเชี่ยว ทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า อาจารย์ไพฑูรย์ท่านได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนเกลอ โดยได้นำท่านไปซ่อนไว้ในป่า อันเป็นที่ดอนกลางน้ำ ป่านี้ หน้าแล้งจะกลายเป็นป่าทึบ พวกชาวบ้านนิยมไปล่าสัตว์ และหาของป่ากัน แต่เมื่อถึงหน้าน้ำหลาก พวกสัตว์ป่าจะพากันมาอยู่รวมกัน แออัดอยู่ที่ดอนแห่งนี้ เหล่าบรรดาพลานล่าสัตว์ จะไม่มีใครที่กล้าเข้าไปล่า เพราะว่าหลวงพ่อขำ ท่านได้เสกหุ่นพยนต์เอาไว้ ให้ปกป้องบรรดาเหล่าสัตว์ที่หนีตายจากภัยน้ำหลาก หุ่นพยนต์คือหุ่นที่ทำจากฟาง นำมามัดให้เป็นรูปร่าง เหมือนคน หลวงพ่อขำ ท่านใช้ผงถ่าน เขียนหน้าเขียนตา ให้เป็นยักษ์ เอาผ้าแดงมาทำเป็นเสื้อผ้า แล้วปลุกเสก หลังจากนั้น เอาไปฝังไว้ที่สี่ทิศของป่า อันเป็นที่ดอน ที่เหล่าสัตว์ป่า มักหนีภัยหน้าน้ำหลากมาอาศัยอยู่ คนที่นำให้อาจารย์ไพฑูรย์ ไปซ่อนตัวอยู่ที่นั้น ก็ไม่ได้บอกท่านเรื่องนี้ เพียงแต่บอกว่า เวลากลางวัน อย่าก่อกองไฟ หรือทำให้เกิดควัน จะเป็นการบอกตำแหน่งของตัวเองให้ชาวบ้านรู้ หาพวกฟืนแห้งจริงๆ มาเตรียมไว้สำหรับก่อไฟผิงตอนกลางคืน เพื่อป้องกันความหนาว ที่นั้น มีกระท่อมอยู่หลังหนึ่ง พร้อมผ้าห่มหมอนมุ้ง ครบครัน อาหารจะมีผู้นำมาส่งให้สามมื้อ น้ำไม่ต้องเป็นห่วง เพราะมีตุ่ม สำหรับเก็บน้ำฝนอยู่ด้วย มีน้ำฝน จืดสนิท ให้ดื่มแก้กระหาย เมื่อกินข้าวเสร็จแล้ว ให้วางจานไว้ เมื่อมีผู้มาส่งอาหารในมื้อถัดไป จะมาเก็บไปล้าง อาจารย์เล่าว่า อยู่มาได้จนถึงคืนที่เจ็ดก็เจอดีเข้าให้ เวลาประมาณตีสามเกือบจะตีสี่ ก็สะดุ้งตื่น การสะดุ้งตื่นแบบนี้ เป็นเพราะอาจารย์ท่านได้ใช้พระคาถาเสกหมอนเอาไว้ บทพระคาถาว่าดังนี้ คะเตสิกคะเตสิกกิงกะระนังคะเตสิกอหังปิตตังชานามิชานามิ ให้ท่องพระคาถาเสกให้ครบสามจบ แล้วใช้มือตบลงไปบนหมอน หรืออะไรก็ได้ที่ท่านใช้หนุนศีรษะ เมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามา จะมีเหตุที่ทำให้สะดุ้งทันท่วงที เมื่อท่านอาจารย์สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้ว จึงนั่งฟังเสียงความเคลื่อนไหวโดยรอบที่พักของท่าน ทันใดนั้น ก็แว่วเสียงฝีเท้าเดิน คล้ายกระทืบดินดัง ตึก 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 เดินตรงเข้ามาทางกระท่อม ที่อาจารย์ไพฑูรย์ท่านพักอยู่ ท่าไม่ดีแน่ อาจารย์เลยเอามือคลำปืนพก ประจำกาย ว่าอยู่ติดตัวหรือไม่ เมื่อพร้อมแล้ว ก็ค่อยๆย่องออกจากกระท่อม ไปซ่อนตัว คอยจับตาดูความเคลื่อนไหวที่กระท่อม ปรากฏร่างของคนโบราณ สูงใหญ่ผิวดำ สูงกว่าคนทั่วไปประมาณหนึ่งเท่าตัว เดินถือกระบองยักษ์ เข้าตรงมาที่กระท่อม มาเดินวนไปวนมา คล้ายสำรวจหาคนที่พักอยู่ในกระท่อม สักพักก็หันหน้ามาทางที่อาจารย์ไพฑูรย์ท่านซ่อนตัวอยู่ ทำจมูกฟุดฟิตฟุดฟิต สาวเท้าเดินเข้ามาหาอาจารย์ ขณะนั้น อาจารย์ท่านคิดในใจว่า กลัวอะไรวะ มีดหมอหลวงพ่อเดิมก็มี หากเป็นคนอื่นที่ขวัญอ่อน คงจะเพ่นป่าราบไปแล้ว ว่าแล้วอาจารย์ก็ชักมีดหมอออกมาจากฝัก เดินออกไปเผชิญหน้า เอาปลายมีดหมอ ขีดตรงพื้นดิน เป็นเส้นครึ่งวงกลมไว้ด้านหน้า คนโบราณดังกล่าว เริ่มเข้ามาจนใกล้เส้นที่ขีดไว้ ก้าวเท้าจะข้าม แต่กลับหงายหลังตึง ฝุ่นกระจาย เหมือนโดนถีบอย่างแรง ลุกขึ้นมาแล้ว เดินเข้ามาก็หงายหลังไปอีก ประมาณสามครั้ง และครั้งที่สี่ เมื่อจะตรงเข้ามาหาอีกนั้น อาจารย์ไพฑูรย์ท่านจึงไม่รีรอ เงื้อมือแทงมีดหมอ ออกไปข้างหน้าพร้อมกับร่ายพระคาถากำกับว่า อสังวิสุโลปุสะภุพะ ภุสะปุโลสุวิสังอภัคคะภัคคาวิจุนนัง วิจุนนังมาเมนะ ผุดสันติขัจฉะอะมุมหิ โอกาเสติทาหิ คนโบราณเมื่อถูกอาจารย์แทงด้วยมีดหมอหลวงพ่อเดิม ก็ร้องเสียงประหลาด ล้มลงกับพื้น แล้วก็หายไป ท่านอาจารย์ไม่แน่ใจ จึงนอนหลังเส้นที่ท่านขีดเอาไว้ รุ่งเช้าจึงได้เข้าไปดู ตรงที่คนโบราณล้ม ก็พบว่าเป็นหุ่นฟางที่อยู่ในสภาพเก่าวางอยู่ จึงเก็บเอาไปไว้ในกระท่อม ตอนสายๆ คุณตาทอง ผู้ให้ที่หลบซ่อนแก่อาจารย์ ก็มาส่งอาหารด้วยตัวเอง อาจารย์รับประทานอาหารเสร็จแล้ว จึงได้นำเอาหุ่นฟางมาให้คุณตาทองดู เมื่อคุณตาทองได้เห็นเข้าก็ถามว่า
ไปได้มาจากไหนกัน พวกชาวบ้านหากันจนตาจะแตก ได้แค่สามตัว ส่วนตัวสุดท้าย หายังไงก็ไม่เจอ
อาจารย์จึงบอกกับคุณตาทองว่า
ได้ที่ลานดินหน้ากระท่อมเมื่อคืน ผมเห็นคนโบราณ ท่าทางไม่น่าไว้วางใจ จึงแทงด้วยมีดหมอหลวงพ่อเดิมหงายเก๋งไป พอตกเช้าจึงได้เข้าไปดู ก็เห็นหุ่นฟางเก่าๆนี่แหละครับ
คุณตาทองบอกว่า
เป็นหุ่นพยนต์เสกของหลวงพ่อขำสมัยก่อน ท่านได้เสกไว้เพื่อป้องกันสัตว์ป่า แต่หลังจากที่ท่านมรณภาพแล้ว ก็ไม่มีใครคอยกำกับพวกมัน จึงได้ออกหลอกหลอนชาวบ้าน พวกชาวบ้านจึงได้ช่วยกันขุดขึ้นมาได้เพียงสามตัว ส่วนอีกตัวหายังไงก็ไม่เจอ คราวนี้แหละ จะได้เอาเข้าเมรุเผาให้หมดเรื่องไป
อาจารย์ไพฑูรย์ท่านว่า เรื่องอาถรรพ์เร้นลับแบบนี้ หากว่าได้เจอกับตัวเองเข้าแล้วก็ คงยากที่จะเชื่อ สมัยโบราณนั้น วิชาอาคม เรื่องแบบนี้มิได้มีแต่ในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเท่านั้น แต่มีในชีวิตจริงด้วย สุดแต่ว่าใครจะพบเจอเท่านั้น ฝากไว้ด้วยครับจากทีมงานพระแท้ ตำนานต่างๆที่คนโบราณเล่าสืบกันมา ส่วนใหญ่ล้วนมาจากเรื่องจริงทั้งสิ้น ไม่มีใครแต่งเรื่องโกหกเล่ากันมาเป็นร้อยเป็นพันเรื่องแน่ ถ้าไม่มีจริง ตำนานเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร เสือไทย ขุนพัน เสือไพฑูรย์ เรื่องเล่าเกี่ยวกับอภิญญาเกจิอาจารย์ต่างๆ ตำนานเครื่องรางของขลัง ทั้งหลายคงไม่มีใครบันทึก บอกเล่าเรื่องราวสืบทอดมาให้ลูกหลานได้รับฟังเป็นแน่ ส่วนใครจะเชื่อก็เชื่อ ใครไม่เชื่อ ก็ขอให้อย่าลบหลู่ หากคิดจะลบหลู่ก็อย่าได้เข้ามาศึกษาเรื่องแบบนี้เลยครับ ขอบคุณครับ